สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับ หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับกบยางนะเหยื่อยอดฮิตในประเทศไทยฝีมือคนไทยนะครับแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับนะวันนี้เราอยู่กันกับโครงการมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับแต่ว่าตัวนี้น้าหนวดลงทุนซื้อเองนะแต่ก็เอารายละเอียดมาแชร์ให้ FC หรือว่าวัยรุ่นได้ รับทราบกันนะหลังจากที่ออกคลิปไป1ตัวสำหรับเจ้า Twin Turbo นะครับ 3.5 เซนติเมตรโอ้โหเป็นกระแสดีมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่น้าหนวดเนี่ยไปรื้อเครื่องในของมันออกมานะครับแล้วก็ประกอบไม่ได้นี่แหละนะครับนะน้าหนวดพยายามเตือนไปแล้วนะครับว่า อย่าไปรื้อสำหรับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเผลอๆน้าหนวดคลิปนี้อาจจะไม่รื้อแล้วนะแต่ว่าจะเอามาให้ดูรายละเอียดกันว่าเจ้า ตัว Twin Turbo 4.0 เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับส่วนเครื่องในเนี่ยวิธีการประกอบน้าหนวดมั่นใจว่ามันทำเหมือนกันแน่นอนนะครับอ่ะนะวันนี้เราอยู่กันกับ Twin Turbo นะครับจากค่าย Armando นะครับนานิก Armando นั่นเองนะครับรายละเอียดการติดต่อของนานิกก็ตามนี้เลยนะครับทั้งเบอร์โทรนะครับทั้ง Line แล้วก็ในเรื่องของ YouTube นะนิก Armando นะ Facebook ก็นิก Armando เหมือนกันนะครับวันนี้เราอยู่กับ Twin Turbo ขนาด 4.0 เซนติเมตรนะครับอันนี้เอาสเปคกระดาษกันก่อนนะวัยรุ่นนะ น้ำหนักนะเซตไว้อยู่ที่ 8 กรัมนะครับ action ใบหลิวตีน้ำนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะต่างจากไอตัว 3.5 นะครับมันเพราะว่า 3.5 เนี่ยมันเป็นใบหลิวเดี่ยวนะครับสำหรับ 4.0 มันเป็นใบหลิวคู่นั่นเองนะครับราคาก็ 185 บาทก็คือ 1 คู่นะวัยรุ่นนะโอเคอ่ะมาเดี๋ยวน้าหนวดพามาดูนะครับหน้าตาก็นะตัวนี้จะเป็นคู่ของมันนะครับ ตัว 3.5 ที่น้าหนวดลื้อไปเนี่ยอันนั้นลื้อจนเละเลยนะครับก็ทำให้ชมกันไปแล้วนะครับรายละเอียดแล้วก็น้าหนวดได้ข้อมูลเพิ่มเติมกลับมาจาก FC หลายๆคนนะครับว่าที่น้าหนวดสอบถามไปเนี่ยว่าไอ้เจ้าตัว Twin Turbo เนี่ยเขาออกแบบเป็นรูปอะไรนะหลายๆคนก็บอกว่านะครับมันเป็นรูปมดนะน้าหนวดนะ น้าหนวดก็เห็นด้วยเหมือนกันนะมันน่าจะเป็นรูปมดนั่นแหละนะครับ นะก็รายละเอียดวิธีการทำเนี่ยนะครับ ลองย้อนกลับไปดูในเรื่องของตัว 3.5 ได้นะครับวิธีการประกอบหรืออะไรแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะมาดูรายละเอียดองค์ประกอบต่างๆนะเพื่อประกอบการตัดสินใจของ FC หลายๆคนแล้วกันนะครับ ลักษณะของตัว สินค้าเนี่ยเป็นกบยางแบบ ประกอบกับเบ็ดที่เป็นแบบเบ็ดเปิด 100% อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดนี่เป็นเบ็ด 1O ของ SNS นะครับ ด้านหน้าเนี่ยประกอบด้วยลูกหมุนเบอร์ ตัวนี้เป็นเบอร์4นะครับด้านหน้าลูกหมุนเบอร์4นะครับชุดท้ายเนี่ยจะมีลวดสแตนเลสคล้องกับ ตัวเบ็ดอยู่นะครับแล้วก็จะ ต่อด้วยลูกหมุนเบอร์6นะครับด้านท้ายเป็นลูกหมุนเบอร์เล็กนะครับแล้วก็ speed ring แล้วสุดท้ายก็ต่อด้วยใบหลิวคู่นะครับเป็นใบหลิวคู่ที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับเป็นใบหลิวคู่ทรงเพชรนี่นะเพชรนี่เพชรดีๆนะอย่าไปเพชรกัญญาไม่เอานะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับนี่นะครับใบหลิวทรงเพชรแล้วก็ปั๊มตัวนูนเป็นรูปตัว N หรือนิกนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นใบเคาะนะครับเป็น ใบเคาะดัดทรง เขาเรียกทรงอะไรอะ ทรงวีเนาะใบเคาะดัดทรงวีนะครับใบเคาะตัวนี้เป็นใบเคาะ ใบเคาะใบไม้หรือใบเคาะเขาเรียกว่าใบเคาะใบไม้หรือใบเคาะทรงรีนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเบอร์ขนาด เบอร์เล็กมั้งตัวนี้น่าจะเบอร์เล็กนะครับ นะแล้วหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าไอ้ใบหลิวเนี่ยส่วนใหญ่เขาเรียกใบหลิวขนาดอะไรบ้างนะครับแต่ดูจากความกว้างของใบหลิวแล้วกันเนาะนี่ลองดูจากความกว้างก็ได้นะครับความกว้างมันอยู่ที่ 1.2 เซนติเมตรนี่นะครับส่วนความยาววัดไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะมันถูกดัดไปแล้วนะครับ ลักษณะหน้าตานะก็เป็นรูปมดนั่นแหละนะครับเนื้อยางเนี่ยก็ไม่ต้องไปสืบเพราะว่ามันไม่ต้อง เขาเรียกว่ามันไม่ต้องรอให้ปลากัดเพื่อองศาเบ็ดเปิดนะสำหรับกบยางรุ่นนี้ Twin Turbo เนี่ยออกแบบมาเพื่อวัดสวนได้เลยนะครับไม่ต้องไปรอ2วิ3วิหรืออะไรหรอกนะครับก็วัดสวนได้เลยนะครับกาดก็ตัวกาดนะครับเป็นสายฟลูออโรคาร์บอนนะครับ 100% นะครับจากค่าย Armando นั่นเองนะครับก็ทำมาในลักษณะของ วิธีการประกอบของทางค่ายโดยเฉพาะนั่นเองนะครับไม่อยากรื้อแล้วนะครับอธิบายให้ทราบกันอีกครั้งนะครับว่าตัวกาด สายฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยตัวเนี้ยมันจะทั้ง2เส้นเลยนะคือมันคือเส้นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันออกแนวพับครึ่งนะครับพับครึ่งแล้วให้ปลายของมันเนี่ยโผล่มาสองข้างก่อนนะครับโผล่มาแบบยังไม่ได้ม้วนแบบนี้นะ โผล่มาสองข้างและอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ยก็คล้องกับตัว ตะกั่วฟิวนะครับแล้วก็หุ้มไปด้วยท่อหดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ล้นท่อหดเพื่อให้มันอยู่นั่นเองนะครับส่วนปลายเนี่ยตัวปลายของ สายฟลูออโรคาร์บอน2เส้นเนี่ยนะครับก็มาโผล่ตรงนี้แหละนะครับหลังจากโผล่เสร็จนะครับเราก็เอาไอ้นี่แหละเดี๋ยวนะน้าหนวดหยิบให้ดูนะครับ ไอ้กาดนะครับเนี่ยกาดของ กบไม้พวกนี้แหละนะครับตัดมานะครับตัดมานะครับแล้วก็สอดสาย ตัวสายฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยไป1รอบนะครับแล้วม้วนกลับมานะครับม้วนกลับมาเห็นปลายมันไหมเนี่ยมันมีปลายอยู่นะครับหลังจากนั้นหยอดกาวร้อนนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็ได้กาดแบบนี้แล้วนะครับ ก็ในคลิปที่น้าหนวดเคยเตือนไปว่า อย่าไปหาทำอย่าไปรื้อเนี่ยนะครับไอ้ตัวนั้นเนี่ยที่น้าหนวดรื้อเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ประกอบไม่ได้น้าหนวดก็เลยตัดสายฟลูออโรคาร์บอนทิ้งเลยนะครับหลังจากตัดแล้วเนี่ยน้าหนวดก็เอาท่อกาดนี่แหละนะครับอันนี้บอกในแนวทางที่ใคร ดื้อนะอยากจะรื้อหรืออะไรเงี้ยนะครับ หลังจากที่รื้อแล้วประกอบไม่ได้เนี่ยก็เอาท่อกาดแล้วตัดออกมานะครับ แล้วก็ร้อยระหว่างรูตรงนี้นะครับทะลุรูตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบเอาปลายกาดเนี่ยเอาปลายท่อกาดเนี่ยไปเสียบกับปลายตาเบ็ดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผ่าท่อกาดนิดนึงนะให้มันมีระยะเปิดนะระยะเปิดเวลาปลามันกัดเนี่ยให้มันมีระยะกาด ทะลุกาดนิดนึงนะครับนะประมาณนั้นนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของเจ้า Twin Turbo นะครับ 4.0 นะครับ วันนี้เสียงน้าหนวดอาจจะไม่ค่อยดีสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เพิ่งติดโควิดด้วยนะครับ แล้วก็อยู่แต่ในห้องทำงานนะครับ ก็เลยไม่รู้ทำอะไรก็เลยทำคลิปให้ FC ได้ดูกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชมคลิปอยู่ก็ใส่แมสด้วยนะ ระวังติดโควิดจากน้าหนวดนะครับ <laughs> ไอ้หนวดนะมึงยังมีเวลาเล่นอีกนะ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับ Twin Turbo ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกบที่ออกแบบมาแบบคือไม่ต้องรื้ออะไรให้ดูนะครับน้าหนวดก็พยายามให้ย้อนกลับไปดูคลิปของตัว 3.5 นะครับ เพราะไม่อยากรื้อแล้ว ตัวนี้อยากเก็บไว้ใช้เองบ้างสักตัวนะครับ เพราะว่า เอาตรงน้าหนวดชอบนะไอ้กบยางแบบเบ็ดเปิดแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวก็น้าหนวดจะไปหาหมายที่มัน เหมาะสมกับเบ็ดแบบนี้นะครับ แต่น้าหนวดบอกก่อนนะ มีหลายๆคนนะที่น้าหนวดออกคลิปไปเนี่ย แล้วเขาก็คอมเมนต์กลับมาบอกนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยการไปใช้งานเนี่ย เฮ้ยมันไม่ติดสวะนะ มันไม่ติดสวะนะ มันผ่านสวะมาได้ดีนะ ต้องบอกก่อนนะ แล้วก็ในเรื่องของนันนิกที่เขาไปทดสอบมาเนี่ย เขาก็พยายามทดสอบให้เกิดความมั่นใจนะครับวัยรุ่น ว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ออกแบบมาเนี่ย เอาพูดตรงๆนะ มันไม่ใช่ของใหม่ มันไม่ใช่ของใหม่ในวงการ แต่บางคนอาจจะมองข้าม หรืออาจจะคิดไปเองโดยที่ไม่มีใครมาทดสอบให้ดูอะไรแบบนั้นนะครับ นั่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เป็น The Idol ในวงการตกปลานะครับ เขาก็นำสิ่งพวกนี้กลับมาทำนะ แล้วก็เอาไปทดสอบให้ดูนะว่าเฮ้ยมันใช้ได้ มันทำได้เนาะอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ สิ่งที่ต้องยกย่องนะนิกนะว่าเฮ้ยกล้าที่จะทำกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับพูดตรงๆไอ้กบประเภทนี้ไอ้กบเบ็ดเปิดเนี่ยน้าหนวดเห็นในกลุ่มมาเยอะแล้วแหละนะครับ แต่เนี่ยเพิ่งเห็นนันนิกเนี่ยเอามาทำอย่างจริงจังนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็โอ้โหเห็นโผล่มาขายกันเพียบเลยนะครับ แบบใส่ท่อกาดแบบ ท่อกาดทะลุนะไม่ได้ทำแบบน้าหนวดนะไม่ได้ทำแบบนันนิกนะ นะก็ถือว่าต้องขอบคุณนันนิกด้วยนะครับ ตัวนี้น้าหนวดขอเก็บไว้ใช้1ตัวนะครับ ก็นะอยากใช้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวมาวัดขนาดกันนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็นขนาด body เท่าไหร่นะครับ เนี่ย body ของมันคือ 4.0 เป๊ะเลยนะครับ ความกว้างเอาตรงที่โตที่สุดแล้วกันเนาะด้านหน้าแล้วกันนะครับ นี่นะครับ 1.55 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ความสูงของ body ที่สูงที่สุดแล้วกันเนาะบริเวณนี้นะเอาบริเวณนี้แล้วกันนะ แป๊บนึง เท่าไหร่วะ 1.6 นะ 1.6 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับเดี๋ยวน้าหนวดชั่งให้ดูนะครับน้ำหนักเนี่ยนันนิกบอกไว้ว่า8กรัมนะครับ8กรัมดูซิได้ไหมเนาะแต่ว่าการตีมันก็น่าจะดีเนาะ อ๋อ 7.60 อยู่ในระยะบวกลบนะครับหายไป 0.4 กรัมแค่นั้นเองไม่มีปัญหานะครับก็โดยประมาณนะครับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันเป็นน้าหนวดพยายามย้ำตลอดนะครับว่ามันเป็นเรื่องของ ค่าบวกลบนะครับจากค่าที่ตั้งไว้นะครับ8กรัมมันอาจจะเป็น8 บวกหรือ8ลบมันก็เป็นไปได้นะครับไม่ได้ไปเป็นประเด็นอะไรมากมายนะครับน้ำหนักเท่านี้นะครับเศษนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะอ่ะนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Twin Turbo 4.0 นะครับรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมของเครื่องในของ Turbo 4.0 เนี่ยก็ลองไปดูในคลิปของ Turbo 3.5 ได้นะครับเพราะว่าน้าหนวดรื้อให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเอาตัวนั้นไปเป็น จุดพิจารณาหรือว่าเป็นตัวอย่างในการชมคลิปได้นะครับ ยังไงใครที่ชมคลิปน้าหนวดเตือนไว้ก่อนนะใส่แมสด้วยนะครับน้าหนวดติดโควิดนะ <laughs> โอเคนะวันนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนหรือน้ำเสียง ที่ผิดพลาดไปบ้างน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพยายามรักษาตัวเองแล้วก็กลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทีมงานน้าหนวดเหมือนเดิมนะก็นะทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับวัยรุ่น โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวให้น้าหนวดไปพักรักษาร่างกายก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายปุดปุน